หลังจากที่เราเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันมาเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นการจัดงานมหกรรมหรือว่าอีเวนต์ใหญ่ๆแล้วตอนนี้พฤศจิกายนแล้ว
ครับ อืม
จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ
ครับ
เตรียมตัวไปเที่ยวฉลองปีใหม่หรือยัง
ใช่ เตรียมตัวที่จะทั้งไปเที่ยวฉลอง แล้วก็เตรียมตัวที่จะรับร่วมงานอีวงอีเวนต์ต่างๆในช่วงปีใหม่ด้วย นี่ไม่ได้เปิดตัวนะฮะ <laughs> ไม่ใช่
คือตอนนี้เนี่ยนะคะหลายที่เขาก็เริ่มเตรียมที่จะจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และจริงๆมีหลายที่
ครับ อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีมาแนะนำหนึ่งที่ก่อนนะคะเผื่อใครจะได้วางแผนไปที่ไอคอนสยาม
ใช่ ครับ
ถ้าจำกันได้เมื่อตอนปีนี้ต้นปีที่ผ่านมาเขาก็จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ อา ใช่
ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ปีที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เช่นเดียวกันไอคอนสยามบอกว่าเตรียมที่จะจัดกิจกรรมไว้แล้วนะคะอลังการเหมือนเดิมแน่นอน
ครับ
แต่ว่า
ใช่
ก็ยังต้องดูแลตัวเองนะ วิถีชีวิตใหม่ไปดูไปเที่ยวก็ยังต้องป้องกันโควิด
อา
สิบเก้า เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่าไอคอนสยามเขาจะเตรียมอะไรไว้บ้าง
ครับ มีไฮไลต์อะไรน่าสนใจบ้าง
เขาบอกว่าจะมีการจุดพลุบนโค้งน้ำเจ้าพระยา
โอ
ระยะทาง
้
หนึ่ง กิโลเมตร ก็คือจะคล้ายๆรูปแบบเดิม แต่ก็ยิ่งใหญ่อลังการนี่ อันนี้เป็นภาพของปีก่อนนะคะ
ครับ อืม
ที่เรานำมาให้ดูนะคะ ทางผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายยุทธศักดิ์สุภสรและนายสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามค่ะ มีการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้จะจัดกิจกรรมเคาน์ดาวน์อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เพื่อตอกย้ำว่าแม่น้ำเจ้าพระยายังเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครและของประเทศไทยเพื่อให้การเฉลิมฉลองค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเราเนี่ยมีชื่อเสียงไปเลยทั่วโลกไฮไลท์อย่างที่ย้ำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมีการแสดงจุดพลุบนโค้งน้ำเจ้าพระยาระยะทางกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์ความสุขเหนือสายน้ำก็จะสื่อความหมายให้เห็นความหวังความศรัทธาความรุ่งเรืองและความสุขเพื่อเป็นการส่งต่อความหวังและกำลังใจจากประเทศไทยไปยังผู้คนทั่วโลกให้ทุกๆคนเนี่ยก้าวผ่านวิกฤตแล้วก็เริ่มต้นศักราชใหม่ไปด้วยกันนะคะที่สำคัญก็คือเขามีการจัดประกวดภาพถ่าย
ครับ
ภาพวิดีโอการแสดงพลุชิงรางวัลมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทด้วยใครจะส่งเป็นภาพนิ่งก็ได้จะเป็นภาพวิดีโอก็มีนะคะ
ครับ ครับ
สนใจไปกันได้เพราะว่ามีเงินรางวัลให้ด้วยกว่า ห้าแสน บาททีเดียวนะคะ
คือต้องบอกว่าไอคอนสยามด้วย location ของเขาเนี่ยติดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาสว่ยมากๆ
ใช
แล้วก็โครงทรงโครงสร้างสถาปนิกต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดี และแต่ละปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยต่างชาติเยอะ แต่ปีนี้ไม่มีอ่า
ปีนี้ก็จะเป็นคนไทยอย่างเราๆเนี่ยไปดูกันนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นควรที่จะไปในปีนี้ เพราะไม่แน่ปีหน้าต่างชาติอาจจะกลับมาเยอะอีกนะ เป็นโอกาสของคนไทยที่จะได้ไปเที่ยวเมืองไทยในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ